Hello, it's me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ผมทศจากเพจขี่ช้างช้อนหุ้นครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้รวบรวมเนื้อหาข่าวสาร มานำเสนอท่านผู้ชม พร้อมกับวิเคราะห์กราฟเทคนิคตามข่าว ที่ได้หยิบยกมาให้กับท่านผู้ชม ได้นำเอาไปศึกษาต่อเพื่อการลงทุน เพื่อเป็นแนวทางการศึกษากับผู้ที่สนใจ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจและช่องของผมด้วยนะครับ และร่วมเป็นผู้สนับสนุนให้กันตลอดไปนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
อี พี นี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ คลิปนี้เราก็รวบรวมข่าวสารนะครับ สามข่าวด้วยกันนะครับ ก็คือ MACO IRPC แล้วก็ SNNP นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับผม
Ready, go!
ข่าวแรกนะครับเป็นของ MACO นะครับ MACO เนี่ยส่งซิกรายได้ปี หกเจ็ด เนี่ยโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ มั่นใจธุรกิจโฆษณาพุ่งนะครับ ข่าวนี้ก็มาจากข่าวหุ้นธุรกิจนะครับผม MACO เนี่ยส่งซิกรายได้ปี หกเจ็ด นะครับ โต สิบสองเปอร์เซ็นต์ มั่นใจธุรกิจโฆษณาพุ่งนะครับ ส่งซิกปี หกหกเจ็ด เนี่ยโต สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ อันนี้ส่งเนี่ยมาจาก ระบบครบวงจรนะครับผม ปี หกห้าหกหก เนี่ยสร้างรายได้สูงถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะครับ นางธมลวรรณนะครับนรินทวานิชนะครับ รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมาสเตอร์แอดจำกัดนะครับ มหาชนหรือ MACO เปิดเผยภาพรวมธุรกิจปี หกห้าหกหก เนี่ยว่าได้โชว์ศักยภาพนำพาองค์กรข้ามพ้นจุดต่ำสุดนะครับ ไปแล้วโดยพลิกทำกำไรสุทธิที่ หนึ่งร้อย สามสิบสี่ ล้านบาทนะครับ กว่ารายได้ทั้งหมด สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ งวดเดียวกันของปีก่อน โดยทุกหน่วยธุรกิจของบริษัทเนี่ยนั้นได้รับแรงหนุนจากการฟื้นตัวของสถานการณ์เศรษฐกิจทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศรวมถึงกิจกรรมที่เพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีการกลับมาของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับผม แล้วก็การบริการส่งผลให้การดำเนินงานเนี่ยมีในทิศทางที่บวก แล้วก็ด้านธุรกิจสื่อโฆษณามีรายได้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน สาเหตุหลักเนี่ยมาจากการเพิ่มขึ้นของรายได้นะครับ การเพิ่มขึ้นของรายได้ในส่วนของการผลิตสื่อโฆษณาภาพนิ่ง ซึ่งด้านธุรกิจงานระบบครบวงจรคิดเป็น แปดสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด สามารถสร้างรายได้สูงถึง ส องพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน โดยเนื่องมาจากการรับรู้รายได้ที่เพิ่มขึ้นของโครงการด้านงานติดตั้งและก็ซ่อมบำรุงเป็นหลัก ทั้งนี้ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ MACO ประสบความสำเร็จจากการปรับเปลี่ยนโครงสร้างดำเนินธุรกิจนะครับที่โฟกัสในธุรกิจสื่อโฆษณากลางแจ้งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ สู่การเป็นสื่อโฆษณาประเภทสตรีทเฟอร์นิเจอร์นะครับผมที่ได้รับที่ได้ให้บริษัทแผน บี มีเดียจำกัดนะครับเป็นผู้ทำหน้าที่ในการบริหารและก็ขายสื่อโฆษณาดังกล่าวให้แก่บริษัทนะครับ ขณะที่ปัจจุบัน MACO เนี่ยมีสัดส่วนรายได้ส่วนใหญ่ทั้งหมดจากธุรกิจงานระบบครบวงจรหรือธุรกิจให้บริการด้าน ไอ ที Solution นะครับผมที่บริหารโดยบริษัท Trans Ad Solution จำกัดนะครับ โดยโปรเจกต์หลักของกลุ่ม Trans Ad ส่วนใหญ่มาจากจัดหาผลิตภัณฑ์ทั้งในรูปแบบฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ให้แก่กลุ่มบริษัท บี ที เอส และก็หน่วยงานภาครัฐในประเทศไทยเวียดนามฮ่องกง นอกจากนี้บริษัทเชื่อมั่นว่าธุรกิจสื่อโฆษณาจะยังคงเติบโตขึ้นภายใต้การบริหารงานจากผู้เชี่ยวชาญอย่างแพลน บี ในขณะเดียวกันเพื่อตอบรับเทรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างธุรกิจและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับด้านดิจิทัล MACO จึงตั้งเป้าหมายธุรกิจงานระบบครบวงจรไปยังตลาดใหม่ๆผ่านกลุ่มทรานแอดควบคู่กับการพัฒนาบริษัทร่วมทุนที่ดำเนินธุรกิจเกม Publishing ด้วยบริษัท เอ็น วาย จี จี จำกัดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูงบของ MACO นิดนึงนะครับ บริษัท Butter Ad จำกัดนะครับ เมื่อปี หกห้า เนาะสินทรัพย์นะครับลดลงนี่ลดลงนะครับ รายได้รวมนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มากกว่าปี หกสี่ อยู่นะครับกำไรนะครับจากปี หกสี่ เนี่ยลบไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หกห้า เนี่ยลบมา ยี่สิบสอง นะครับ แต่ปีนี้นะครับกำไร สี่สิบเก้าจุดเก้าแปด นะครับ โอเคกำไรสุทธิเนี่ยปี หกห้า ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ปี หกหก เนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าปี หกห้า อีกนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้าสี่ นะครับสำหรับปี หกหก เนาะกำไรต่อหุ้นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง บาท ปี หกหก ก็สูงกว่านะครับโอเคแนวโน้มดูจากงบการเงินเนี่ยถือว่าไปในทางที่ดีเลยนะครับนะแต่ว่ายังไม่มีอัตราส่วนปันผลนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกราฟกันนะครับ กราฟ MACO โอเค อย่างนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ MACO นะ โอ้โหถือว่า เริ่มเริ่มเห็นแสงสว่างนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ นะราคาทะลุออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อเนี่ยนี่นะครับ จุดนี้ถือว่า ผมแนะนำว่า ลงทุนได้นะครับ จุดนี้นะ โอ้นานๆจะได้เห็นกราฟที่ โอเคสักครั้งหนึ่งนะครับ ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับผมแนวรับนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับโอเค ราคาค่อนข้างห่างจากแนวรับพอสมควรนะครับ อาจจะต้องถือความเสี่ยงตรงนี้นิดนึงแต่กราฟเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ ราคาเนี่ยถ้ามันยืนแล้วก็วิ่งต่อไปนะครับ ถือว่าสวยเลยแต่ ถ้าใครสนใจหุ้นตัวนี้จุดนี้สามารถเข้าเข้าถือได้อยู่นะครับ เข้าซื้อได้อยู่นะ เพราะว่า ราคาเนี่ยทะลุเหนือเส้นค่าเฉลี่ยมาแล้ว แล้วก็ พยายาม จะปิดเหนือเส้นสีน้ำเงินด้วยนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยสีน้ำเงินเนี่ยพยายามจะปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ยตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ราคาเนี่ยอาจจะ มีลงมาบ้างนะครับ แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยผมมองว่าจุด ศูนย์จุดสี่เจ็ด เนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับ ไม่น่าจะหลุด ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับผมอาจจะมีรอช้อนตรง ศูนย์จุดสี่เจ็ด ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาเนี่ยน่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับโมเมนตัมก็เริ่มเข้ามาด้วยนะครับผมจะเห็นว่าเนี่ยถ้าราคาเนี่ยมันยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับทะลุออกมาได้เนี่ยโมเมนตัมเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนนะเปลี่ยนมาทาง ฝั่งขึ้นค่อนข้าง มากกว่าฝั่งขาลงนะครับผมโอเค ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวของ SNNP นะครับผม ศรีนานาพร นะครับ SNNP กวาดยอดขายทะลักดันกำไร คิว หนึ่ง โต สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท นะครับ SNNP ข่าวนี้มาจากข่าวหุ้นธุรกิจนะครับผมขอบคุณข่าวหุ้นธุรกิจด้วยนะครับ SNNP กวาดยอดทะลักนะครับดันกำไร คิว หนึ่ง โต สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท กวาดยอดขายทะลักนะครับ หนึ่งจุดสี่สอง พันล้านบาทดันกำไรไตรมาสแรกปี หกหก โต สี่สิบหก นะครับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับที่ทำอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดสามหก ล้านบาท นะ วันนี้ปี หกหก นะครับรายกำไรนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้าน ปี หกห้า หนึ่งร้อยห้าจุดสามเจ็ด นะครับกำไร ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับเปลี่ยนแปลงในประมาณ สี่สิบหกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ บริษัทมีรายได้จากการขายในไตรมาสแรกในปี หกหก รวม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบจุดสอง ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดสาม นะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกปี หกห้า เนื่องจากยอดขายบริษัทเนี่ยมีการเติบโตขึ้นนะครับ ยอดขายนะมีการเติบโตขึ้นตามแผนธุรกิจที่วางไว้ ปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา รวมถึงการบริหารจัดการต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ด้านนายวิโรจน์วิชระเดชกุลนะครับ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานธุรกิจในประเทศ เอส เอ็น เอ็น พี เปิดเผยว่าผลการดำเนินงานของบริษัทเนี่ยไตรมาสแรกปี หกหก เนี่ยมีรายได้รวมที่ หนึ่งสี่สองเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบสามจุดแปด ล้านบาท หรือ ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ ทั้งนี้ได้รับปัจจัยหนุนจากยอดขายในประเทศ แล้วก็ต่างประเทศโตต่อเนื่องจากสินค้าหลักอย่างเจเล่นะครับผม เบนโต รวมถึงการออกสินค้าใหม่สู่ช่วงต้นปีได้แก่เจเล่ไลท์เป็นชิฟ สามรสชาติใหม่ ลิ้นจี่องุ่นพีชนะครับ เจเล่ชิลลี่ เยลลี่เคี้ยวหนึบรสชาติใหม่ กลิ่นนมเปรี้ยว แล้วก็ขนมโลตัส หนังไก่กรอบนะครับ รสหม่าล่า ที่สร้างความคึกคักได้เป็นอย่างมาก ช่วยสนับสนุนยอดขายให้เติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับ หลังจากที่บริษัทเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งยอดขายและก็ผลประกอบการเนี่ยส่วนแบ่งทางการตลาดสินค้าเจเล่และก็เบนโตะตามแผนธุรกิจที่วางไว้ในปี หกหก นะครับ ที่จะสร้างแบรนด์โลตัสเพื่อต่อยอดธุรกิจให้เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น ตั้งเป้าให้เป็นอีกหนึ่งขาของฐานธุรกิจ เอส เอ็น เอ็น พี ในอนาคตนะครับสำหรับการดำเนินธุรกิจในปี หกหก เนี่ยบริษัทมั่นใจว่าแนวโน้มยอดขายจะเพิ่มขึ้นนะครับ จากภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวชัดเจนทำให้กำลังซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก รวมถึงตลาดต่างประเทศที่บริษัทขยายช่องทางนะครับผม การลงทุนสร้างฐานธุรกิจไว้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม กัมพูชา หรือประเทศส่งออกอื่นๆนะครับ ก็น่าจะเติบโตได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกไตรมาส ช่วยผลักดันรายได้ แล้วก็กำไรเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับ บริษัทเนี่ยยังคงเดินหน้าสร้างการรับรู้ของตราสินค้านะครับ สร้างการกระตุ้นการบริโภครวมถึงการออกสินค้าใหม่นะครับ เพื่อรองรับกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่าย ซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะช่วยสนับสนุนการดำเนินงานให้เติบโตได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกราฟกันนะครับผม
คั่นเวลาสักครู่นะครับ เมื่อชมคลิปดีๆ จากเราไปแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กระทืบปุ่มติดตามให้กันก่อนนะครับ ขอบใจหลายๆครับ
โอเคกราฟเนี่ยขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ใครที่ถืออยู่นะครับตอนนี้ถือต่อได้นะครับเพราะว่าราคายังไม่เสียนะถ้าราคาเสียเนี่ย ราคามันต้องหลุด หนึ่งจุดเอ้ย ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับราคาเนี่ยมีเคยมีลงมาที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็ทำครั้งที่สองถือว่าแนวรับนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับโมเมนตัมนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับอีกแนวรับที่แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับถ้าหลุดตรงนี้ไปคง คง มั่นใจได้เลยว่ากราฟเสียแน่นอนก็คือราคา ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ประมาณนี้ครับ แนวต้านนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ซื้อตอนนี้นะผมมองว่าราคามันขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย การเข้าไปซื้อตอนนี้ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับเราลองดู พี อี นะ พี อี ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้าสาม เนี่ย พี วี วี อยู่ที่เจ็ดเท่าเลยนะครับโอเคนะผมผมมองว่าราคาเนี่ยมันขึ้นมาสักระยะแล้วถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับก็ สะสมได้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าราคาหลุดตรงนี้ก็ก็ควรต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ราคาเนี่ยอมองว่าก็แนวจุดสูงสุดเดิมนะครับก็คือยี่สิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็ ยัง ทำแนวไฮสามารถทำแนวสามารถทำจุดสูงสุดได้เรื่อยๆนะครับถ้ากราฟเนี่ยมีความแข็งแกร่งผลประกอบการที่ดีอย่างต่อเนื่อง โมเมนตัมตอนนี้ก็คือยังให้เป็น ขาขึ้นนะครับผมดังนั้นใครที่ถืออยู่นะครับก็ยืนยันว่ายังถือต่อได้เลยนะครับ ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือข่าว IRPC นะครับเขาบอกว่าลุ้นขาดสต็อกนะครับ คิว สอง เนี่ยลดลงตามราคาน้ำมันปิโตรนะครับผม ข่าวด้านในเนี่ยเขาเขาพาดหัวว่าข่าวนี้มาจากหุ้นสมาร์ทนะครับขอขอบคุณหุ้นสมาร์ทไว้ด้วยนะครับ IRPC ลุ้นขาดทุนสต็อก คิว สอง ลดลงนะครับขาดทุนสต็อก ลดลง ตามราคาน้ำมันปิโตรเคมี ดีขึ้นนะครับ IRPC โล่งอกไตรมาสสองขาดทุนสต็อกไม่หนักนะครับผมขาดสต็อกไม่หนักราคาน้ำมันดิบลดลงใกล้กับต้นทุนผลิตราคาปิโตรเคมีค่อยๆดีขึ้นปีนี้อัตราการกลั่นเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาร์เรลต่อวันนักวิเคราะห์สิบหกรายส่วนใหญ่แนะนำถือ นะครับห้ารายให้ซื้อขายแค่หนึ่งรายนะครับ ราคาเป้าเฉลี่ยเนี่ย สองจุดแปดสอง บาทบล.กรุงศรีแนะรอจังหวะซื้อเพื่อลงทุนระยะยาวกับ การฟื้นตัวนางสาวสมฤดีเจริญคองสกุลนะครับผู้จัดการฝ่ายอาวุโสบริหารการเงินบริษัท IRPC เปิดเผยว่าบริษัทคาดไตรมาสที่สองปีหกหกเนี่ยการขาดทุนสต็อกน้ำมันเนี่ยจะไม่รุนแรงเท่ากับไตรมาสแรกนะครับ ที่มีผลขาดทุนสต็อกน้ำมันอยู่ที่ สาม สามเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะเนื่องจากราคาน้ำมันดิบเนี่ยลดลงระดับ แปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลใกล้เคียงกับต้นทุนน้ำมันดิบในปัจจุบัน แนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสที่สองเนี่ยโดยรวมยังต้องติดตามเนื่องจากมีปัจจัยบวกและก็ลบจากครูซพรีเมียม ที่ปรับ ตัวลงมาตั้งแต่ไตรมาสแรกจาก เก้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลลงมาที่ ห้า เหรียญสหรัฐนะครับคาดไตรมาสสองแล้วก็สามเนี่ยน่าจะลดลงต่อ ส่วนตลาดปิโตรเคมีเนี่ยค่อยๆดีขึ้นรวมถึงตลาดปิโตรเลียม ส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยน้ำมันดีเซลก็ปรับตัว ลงตามราคาก๊าซนะครับอย่างไรก็ตามนะครับรวมทั้งปีเนี่ยรายได้น่าจะลดลงนะครับ นะจากปีก่อนเนี่ย สามแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านบาทเนื่องจาก ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันดิบดูไบที่ปรับตัวลงค่าทั้งปีเนี่ยเฉลี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับผมน้ำมันดิบดูไบปรับตัวลง เทียบกับปีหกห้าเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับผมส่วน ปริมาณการ ผลิตเพิ่มขึ้นเพราะไม่ได้หยุดซ่อมบำรุงโรงกลั่นตามระยะเวลาเหมือนปีที่ผ่านมานะทำให้อัตราการกลั่นเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาร์เรลต่อวันนะครับจากที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวัน ด้านนักวิเคราะห์เนี่ยสิบหกรายเนี่ยให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดแปดสอง นะครับจากระดับสูงสุดที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ บาทแล้วก็ต่ำสุดเนี่ยสองบาทนะครับโดยส่วนใหญ่สิบรายเนี่ยให้ให้ถือนะครับห้ารายเนี่ยให้ซื้อแล้วก็หนึ่งรายเนี่ยให้ขายนะครับกรุงศรีแนะนำให้ซื้อหลังปรับลดราคาเป้าหมายเหลือ สามจุดเจ็ดศูนย์ บาทราคาระดับ สามจุดแปดศูนย์ บาทจากการปรับกำไรปกติปีนี้ลงลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทจากปีก่อนมีกำไร นะครับสะท้อนขาดทุนสต็อกเนี่ยที่มากกว่าคาดแล้วก็ค่าการกลั่นเนี่ยตามคาด อัตรากำไรปิโตรเคมีเนี่ยที่สูงกว่าคาดนะครับผม นะขาดทุนสต็อกนะที่มากกว่าคาดแล้วก็ค่าการกลั่นต่ำคาด ต่ำกว่าคาดนะครับอัตรากำไรปิโตรเคมีที่สูงกว่าคาด อย่างไรก็ตามมีการปรับเพิ่มขึ้นกำไรสุทธิขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก รายการพิเศษ กับรายการด้อยค่าเป็นรายการที่ไม่ใช่เงินสดค่าไตรมาสที่สองเนี่ยอาจมีการขาดทุนปกติ แปดสิบสาม ล้านบาทเทียบกับไตรมาสสองปีก่อนนะครับกำไรเนี่ย สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทแล้วก็ไตรมาสแรกปีนี้ขาดทุน ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเพราะค่าการกลั่น คาดลดเป็นราว สี่จุดสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลลบ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ จากไม่มีปริมาณผลิตขาดแคลนจากสงครามเหมือนปีก่อนทั้งนี้ หากครึ่งปีแรกเป็นไปตามคาดนะครับจะยังมีผลขาดทุนส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยกำไรจะเร่งขึ้นตามการฟื้นตัวของสเปซปิโตรเคมีส่งผลให้ กำไรปกติปีนี้ที่ราวๆ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทพลิกกำไรจากขาดทุนสต็อกที่ลดลงมากนะครับไม่มีผลิตซ่อมโรงกลั่นแล้วก็ปิโตรเคมีฟื้นยังเป็นไปได้ ยังคงมุมมองระยะสั้นจากการคาดการณ์การปรับฐานกดดันต่อรอผ่านช่วงไตรมาสสอง ค่อยซื้อลงทุนระยะยาวรับการฟื้นตัวในครึ่งปีหลัง ทั้งโรงกลั่นที่กลับมาฟื้นตัวแล้วก็ปิโตรเคมีที่ฟื้นเร่งมากขึ้นหลังผ่านช่วง supply ใหม่เข้ามามากสุดในครึ่งปีแรกแล้วมองระดับ พี บี วี ราว ศูนย์จุดหก เท่าหรือ ลบ สอง เอส ดี ค่าเฉลี่ย สิบ ปีนะครับผม ซึ่งระดับใกล้เคียงช่วงโควิดบล.กรุงศรีเนี่ยได้ระบุไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกราฟกันนะครับจากการอ่านข่าวเนาะก็เท่ากับว่าปีนี้น่าจะสดใสแล้วก็ปัญหาที่เหมือนกับปีที่แล้วเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วนะครับผม กราฟก็น่าจะอยู่ในช่วงถ้ามองนี้ก็พลิกตัวนะครับเตรียมรอพลิกตัวนะครับ โอเคกราฟเนี่ยลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมล่าสุด แล้วก็กราฟเนี่ยยังชนแนวเส้นค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ยังมองว่าจุดแนวโน้มเนี่ยก็ยังลงต่ำได้ต่อเนื่องนะครับ จุดนี้ก็ให้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับผม หนึ่งจุดเก้าเก้า ราคาเนี่ยยังมองว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะครับใครที่มีอยู่ตอนนี้ ก็ เตรียมหา ช่วงเวลาที่รอช้อนนะครับรอช้อนเข้าสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่จะผ่าน เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยราคาเนี่ยต้องผ่าน สองจุดห้าสอง นะครับต้องยืนเหนือ สองจุดห้าสอง นะครับว่าง่ายๆต้อง ทะลุ สองจุดห้าสอง แล้วก็ยืนทรงตัวจุดนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับผม โอเค สำหรับ IRPC ก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ยังไงนะครับใครที่ ชอบนะครับคลิปนี้หรือว่าอยากติดตามข่าวอื่นๆกับทางช่องขี่ช้างช้อนหุ้นเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจแล้วก็ช่องของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับทางคลิปทางผมนะครับก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนำคลิปและความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ท่านผู้ชมควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับ จะจบคลิปแล้วนะครับ ว่าแต่กดไลค์กดติดตามกันหรือยังครับ ระวังจะพลาดความรู้ดีๆจากเรานะครับ ขอบคุณครับ